เข้ามาในบ้านมีแต่ม่วนอย่างเดียว บ่มีโศกบ่มีเศร้า <laughs> ยามมื้อแลงเข้ามาในบ้านมีแต่ม่วนโอ้ โอ้ยหยุด เตะหินสิตาย เห็นเด็กน้อยมันนั่งม่วนโพด นั่น
มันหัวเราะ
อืม ยามมื้อแลง พู้น ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง วิถีบ้านเราเป็นจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยอย่ามาสไลด์คักหลายต่อเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันยาเฮ็ดถออยากอายเขาเด้
มาเบิ่งเด้อจ้ามาเบิ่ง เออ
บ่งามเด้
มีแต่ม่วนเนาะ
ม่วนอยู่เด้อ
อืม
โอ
ไปพ้อ้เด็กน้อยสี่คนว่าหั้นนั่งหัวอย่างเดียวว่ะ
อยู่ไสล่ะ
หน้าเรือนแม่นี
<laughs>
อันนี้แหม
มื้อนี้ล่ะ
บอกให้มาจัดการผู้มาเฮ็ดจักเทื่อนี่
มีแต่ม่วนมึงอย่าเพิ่มเว้า
โอ้
โอ้ยเบิ่งแน่พุ่น
ย บอกยามไหนบ่มาเฮ็ดจักเทื่อ
ทุบทุบทุบ
เออคุณเอาไปไว้คุณแหม มาจัดการมันก่อนน่ะ มันมีอย่างอื่นสิให้เฮ็ดเดะ
ซีเรียสซีเรียสอย่าเพิ่มเว้า กูไปเห็นเด็กน้อยสี่คนว่าหั้นกูเลยถือกล้องแล่นเลย
เขาสิแล่นไป
นี่ลูกสาว
ม่วนม่วนม่วน
ลูกออกมาตอนนี้เด้อ
นั่นมาเพิ่นนู่น
เริ่มลงมือ
พฤหัสพฤหัส
คักนะเจ้าเนาะ
ไปไปไล่ไปไล่ไป ไล่สดเลย
แม่ลูกหล่ะ เห็นบ่
ฮะ เออ
มาไป
ยังก่อน
มาไป
มาแล้ว ถ้าบ่มาบ่รถมา
หือ
ถ้าอ้ายบ่มาเพิ่นสิได้มา
อ้ายอยู่เฮียนบ่ นั่นน่ะ
สิกลับแล้วไปที่นี่ มื้ออื่นจั่งสิมาใหม่ มาถามข่าว อาบน้ำเย็นบ่นี่
ฮะ
เย็นบ่
เย็น
อืม ฮะ เออ มื้อเช้านี่แหม กินหยังบัดทีนี้
อ่ะ
กินข้าวแล้วไป
วางแห้งนะ
กินข้าวไป
มัว
กินแต่ของหวาน
เขาเขาก็เห็นนั่งกิน เออ
ซุมื้อนี้เป็นจั่งใดหั้นนี่ ไคแหน่บ่
แม่นหนังมึงเฮ็ดหยังก็ยังไง
ถ่ายไว้ มันสิเป็นหยัง ถามเจ้า
มึงบ้า
<laughs>
อืม
ปึ๊บ เปิดพัดลมบ่ซุมื้อนี้
ฮะ
เปิดพัดลมบ่
กลางคืน
ยามนอน เอ้อ
เปิด
โอ้
เปิดกูก็ว่าใครเนี่ยกูนอนเกลียดกับตัว
บ่
อืมเป็นว่างได้ไปว่างหันน่ะกู
มันก็แม่นจั่งซั้นแหล้ว แต่แต่ข้อยอยู่ทุ่งข้อยยังสามโตพู้นเนาะพัดลม
เออ อืม นึกมากกันนี่ก่อน
ไป
อืม
สิออกเมียเด้บัดทีนี้
อืม
สิออกเมีย
เนี่ยตัวมึงมึงเฮ็ดหยังก็ยังไง
ถ่ายวิดีโอ
บ้า
มาถาม
น้ำมันต์กูไปเที่ยวบ่เห็นมา
สิมา มื้ออื่นน้อเขาสิ
ฮะ
อื่นพู้น
ไป
น้ำมนต์
จะมาบ่
ซั้นบ่นี่เทอมพู้นแหล้ว โอ้ย แนวคิดฮอดหลานเนาะ
อืม
โอ้ยมาเที่ยวแม่นตายบ่ ไปท่าแล้วบอกเด็กหน่อยสามคนบอกกันสี่คนบอกกัน
ถ่ายแล้ว ม่วนอย่างเดียว
คือบอกอีหยังกันคือบ่ว่าเนี่ย
อืม มีแต่ม่วนเนาะ ยามมื้อแลงบ้านเรา
เดี๋ยวคือบ้าน เดี๋ยวคือบ่เอามาให้น้องจะเกียนแม่ซีนนะ หืม ง่าย
ใช่
คือบ่มานะมาให้น้องเจ้ากินน้ำแน่
กูบ่คิดพ้อ มื้อจะกินเถาะ
โอ้ย
แต่ว่ามึงยืนโลตัสตัวนี้
ไปถามอัน ไปถามนะมึงคือบ่ไปกินอันนี้นะเขาเขาบ่บอกกูมึงตั้งแต่ว่า <laughs> เออมึงยังหูจักว่าเขาบ่บอกมึงกูต้องฟัง
ม่วนม่วนเด็กน้อยหมู่นั้นเว้ากันม่วนครับ
อืมสี่คนนั่น
เออหัวกันปานนี้ ม่วนแต่แม่นเขาเว้าอิหยังกันดอก บ้านเฮายามมื้อแลง ไปไปถามเขาเมืองว่าสิออกเมียเหรอ
อืม เรื่องกัน
คือแก แต่สิออกเมียเด้อสิเว้าหยังกัน แต่ม่วนแหน่ โอ้ย บ่อยากเว้าดอก
อันนั้นพากัน
ม่วน
อันว่ากันบ่หล่อบ่
อืม เฮ้ยมันหัวเราะกูอยู่นี่
หัวหล่อเจ้าเหรอ
อืมเอาส่ำนี้ล่ะสิละ บ้านแต่ละเที่ยก็ม่วน
อืม